今日は。
はい。
だってパパサラダ食べてからだよ。パパね、ここサラダ、サラダ食べてからダイエットなの。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับトンキンサラダこんな。
พ่อกินสลัด
はい、じゃあ
วันนี้นะคะมีเมนูผัดหอยลาย
うん。
มีสลัด แล้วก็มีเมลอนค่ะ
うん。
เดี๋ยวแชร์คลิปก่อน เดี๋ยวแชร์คลิปก่อนแป๊บนึงนะคะ
うん。これご飯食べてからだってメロン。わかった？
うん。
これも好きでしょ、のあちゃん。
สวัสดีค่ะ
美味しいの食べて。
คอมเมนต์เริ่มมาแล้ว
うん。
納豆も食べる？
本当はダメだよ。
どうして？
夜電池消えちゃったから。
ノアちゃん、
うん。
今日ไปโรงเรียนนะสัปดาห์นี้
ส
ต้องเป็นวันเป็นเด็กดีอ่ะおはようございます。
สวัสดีค่ะ
できた？やったのあちゃん今日おはようございます。やった？
またよ。
いただきます。言った？
いた。
言いましたか？
いました。
で、ご飯もちゃんと食べてください。今日だってお手伝いした？
お手伝い。
วันนี้
パパの、パパのナムソム持ってきてくれるのあちゃん。
いいよ。
หยิบไม่ได้หรอกไม่ถึงเดี๋ยวแม่หยิบให้
ダメだよ。あ、待って待って、のあちゃん。
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มแชร์คลิปแป๊บหนึ่งนะคะน้องอาจนั่งกินเลยลูก
ちょっと待ってて、のあちゃん。うん。ご飯食べておいで。まだダメ。届かないから、のあちゃん。ダメ。
届くよ。
危ない。
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบเองลูก
おおほー。のあちゃん、お顔に顔パーツついてるよ。ほら。ありがとう。のあちゃん、お手伝いした。丸あげる。ね。丸。
マイケ
うん。
じゃあ、パパがいい子にしてたら、ノアちゃんも丸を描いてあげるよ。
そうだね。今度お願いね。
いいよ。
食べたいのじゃあ半分いる？
うん。
あといらない？
いいのよ。
食べないの？本当に。
うん。
こんなに美味しいんだ。だって今日は幼稚園で何食べたの？
あなたの幼稚園行ってたんだよ。
何を食べたの今日はお昼。
じゃあ、でも幼稚園のちょっとだけ泣いちゃったんだよ。
そうなの？
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มแชร์คลิปแป๊บหนึ่งนะคะ
พ่อแม่มาเชื่อ พ่อพ่อแม่มาช้ำ
ん？
พ่อ
โอเค แม่มาละ
แล้วก็ママないからおばあちゃんが泣いちゃったんだよ。
そうなの？
そうだよ。
เดี๋ยวนะคะ แม่แหม่มจะอ่านจากคอมเมนต์อ๋อ
うん。พ่อ หนูฝัน
お、お昼寝した今日。寝た？
อ๋อจะจะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณวันวิสาที่ญี่ปุ่นกี่โมงแล้วดูมืดๆที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วค่ะ
うん。あ、あ、
วันนี้กินข้าวกันช้านิดนึง
このノアちゃんの
うん。
これノアちゃんパパだよ。
แบ่งให้พ่อด้วยเหรอลูก
食べて。後で食べるね。ご飯食べてから。
ちょっとちょっと。
うん。
อ่า
はい、ありがとう。食べてないから、あれさ、ほら。
พ่ออันนี้หนวดจะให้แม่
โนอาโตขึ้นเยอะเลย พูดไม่หยุดเลยสาวน้อย <laughs> น่ารักมากๆเลยบ้านนี้ อ่า สวัสดีค่ะคุณ เอ็ม เค สวัสดีคุณสมจิตนะคะ สวัสดีคุณลินดา สวัสดีคุณขันทองค่ะ สวัสดีคุณสุพัฒน์ด้วยนะคะ สวัสดีคุณดาวนะคะ
ไม่แม่ไม่เอาน้ำว่ะมาเนี่ย
พ่อแว่น พ่อแว่นปั่นอะไรเห็นทุกคลิปเลย อ๋อ นัตโตะค่ะ <laughs> นัตโตะนะคะ
うん。
คือถั่วเน่าของญี่ปุ่นค่ะ รสชาตินะคะ เค็มๆมันๆ กินแล้วดีต่อสุขภาพนะคะ คนที่เป็นเลือดข้นนะคะ ก็จะแบบว่าเลือดก็จะไม่ข้นค่ะ ช่วยได้หลายๆเรื่องค่ะ สวัสดีคุณนานาค่ะ
พ่อ食べたい。
食べる。
นานๆจะไลฟ์สักทีนะคะ
ちょっと食べてからなきゃ。食べる？
โนอากินหอยลายย่างลูก
ほら、この、このパ見せてあげてほら。食べてみてほら。あ、食べた。
โอ้ โห กินแตงกวาด้วยเหรอ
キャベツも食べてみる？
อาคันกระเบนสือจะลองลือ
ほら、くんくんぱほら、ดีใจด้วยほら、食べてほら。
โอ้ กินกะหล่ำให้
お、食べた。えらいね。
โนอากินกะหล่ำปีให้คุณลุงคุณป้าดูด้วยค่ะ
คุณทำ食べて。
สวัสดีคุณจักรจันทร์ค่ะ ชอบแม่แหม่มมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ
มันเป็นของแม่นะ
จ๋าลูก
เราวางไว้นี่ให้
うん。
สวัสดีคุณขวัญเรือนค่ะ
食べてもらっていいよ。はい。
สวัสดีคุณธนธนพรค่ะ สวัสดีคุณอาลีค่ะ
おいしい。
วันนี้โนอากินผักโชว์นะคะ
うん。
นานๆจะมาไลฟ์กันสักที ติดตามสี่เครื่องเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้นี่
เผ็ด
แม่แหม่มตัวดำปีเลยค่ะ เห็นมือไหม
そうな
เผ็ดเผ็ดแม่เอาน้ำมาสิแต่ก็คือจิก
で、ほら、あ、
ขาไล่สิ
あ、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 
โนอา
ほら、これ甘いでしょ、ほら、甘いでしょ、ほら、ワンワン、ほら、食べて。
แม่ แม่ใส่พริกแค่เม็ดเดียวเองอะ
อ้าวทำไมใส่พริกก็ใส่พริกแบบสิ
เผ็ดด้วยเหรอ
ใช่ แต่ว่าหนังว่าไม่กินอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เผ็ดเหรอ จริงเหรอนะแม่กินคนเดียวนะ แม่กินคนเดียวให้หมดดีกว่า
ทำไมได้ต้องเอาเข้ามาสิเผ็ดแล้วสิเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วแล้วก็แล้วก็ก็ที่ออกนี่ปากหนูอ่ะสิ
เผ็ดเลยเหรอ
ใช่
うん。
อ่ะแหมแม่ใส่พริกแค่เม็ดเดียวเอง ผัดหอยลายค่ะ แม่แหม่มใส่พริกเม็ดเดียวโนอาเผ็ด
ฮ่า ฮ่าคารากัตา
สวัสดีค่ะ มีพ่อแว่นกินอะไรที่ไม่อร่อยไหมพ่อแว่นก็เขาก็อร่อยทุกอย่างนะ <laughs> กินง่ายค่ะ
ตก
ตกเหรอลูกอ้าวใส่ถ้วย
ตก
แต่ว่าพ่อแว่นเขาจะไม่กินเครื่องใน
ตกเสื้อผ้า
นะคะ แล้วก็ไม่กินตีนไก่ แล้วพ่อแว่นก็ไม่กินปลาร้า
เสื้อผ้าหลับบัวนะ
แต่ถ้าไม่รู้ก็กินค่ะ
ご飯食べてからね。大丈夫。
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่เช็ดให้นะ
ご飯食べてからでいいよね。はい。
เดี๋ยวแม่แหม่มต้องมายืนคอยอ่านไอ้นี่ค่ะ
อืมไอ้ไม่เป็นเป็น
あとふりかけは？
โนอาไปโรงเรียนนะคะ คุณครูบอกว่าโนอาไม่
忘れてた、ごめんなさい。
หนูเอาอะไรลูก
อ้าวหนูก็หยิบได้หนูก็หยิบได้
อันนี้เหรอ อ๋อโนอาจะหยิบเองใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ เอาเก่งมากลูก อ๋อ จะหยิบเองเหรอลูก โอเค ระวังหกนะลูกนะ
うん。
โนอาเขาจะแบบว่าชอบทำเองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ありがとう。
ชอบจะทำเองไม่ให้แม่ทำ
ついてんだけど、これ。
สวัสดีค่ะคุณสังเวียน แล้วโนอาไปโรงเรียนโรงเรียนใช่ไหมคะ
食べるまでいい？
เอ่อ ไม่ยอมไม่ยอมเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนด้วย อืม
หนูอายอาย
อายเขา แล้วบอกวันนี้บอกว่ามีเด็กผู้ชายมาหยิกแก้มเหรอลูก
そうなの？
บอกว่ามีเพื่อนผู้ชายมาหยิกแก้ม
หนูหนูก็เห็นเซนเซดุ
ดุเลยเหรอ
ใช่ หนูเห็นแล้วสิหนูก็กลัวหนูหนีไง
โนอาพ่อแว่นกินจะหมดแล้วลูก
うん。
อร่อยจะตาย
บอก จะ食べてね。
うん。
ใบใบหัวละพาที่เราปลูกกันเนี่ยค่ะ เริ่มเริ่มเอามากินได้แล้ว
うんうんうん。
ใครเห็นพี่จิบ้างเอ่ย พี่จิอยู่ไหนนะ
ペッペッ。
สวัสดีคุณขวัญใจค่ะ น้องน่ารักมากขอบคุณค่ะ โนอาโตแล้ว
だって今日誰と遊んだの？
おならしたそうなんだよ、おなら。
おなら、おならさんと遊んだの？
แม่แหม่มเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แหม่มกิน
おならごっこしたの。
กินทีหลังค่ะ
そうなの？
เพราะว่าถ้านั่งกินแล้วมันมองไม่เห็นข้อความที่เพื่อนๆ แล้วก็คุณลุงคุณป้าเขียนเข้ามาแหม่มไม่เห็นข้อความอะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวกินทีหลังได้แล้วเดี๋ยวแหม่มก็อ่านข้อความไปค่ะ สวัสดีคุณโลกแห่งความจริงนะคะ
うん。
กินผัดหอยลายเหมือนกันเลย พี่จีอยู่ใต้โต๊ะคอม <laughs> เย่เนี่ยค่ะโดน พี่จีอยู่ตรงโน้นสุดหล่อ อืม
ปิกปิกเป็ด
ご飯食べてほら。
เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะก็ เอ่อ
食べてください。
ไม่รู้ว่าใครแอบ
จ้า
ほら。
โอ้ย แอบส่งข้อความไปหารายการดูให้รู้นะคะ ว่าอยากให้ เอ่อ เซนเซ เซนเซฟูจิเซนเซนะคะมาบ้านใหม่แม่แหม่มนะคะ
ไม่เอาหนวด แล้วก็เผ็ด
<laughs> ทางรายการติดต่อมานะคะ ทางรายการติดต่อมา
เผ็ดเผ็ด
うん。
ติดต่อมาวันนี้
美味しいね。
คิดถึงพี่ผักชีใช่ค่ะ คิดถึงพี่ผักชีมากๆเลย โนอาไปหาพี่ผักชีทุกวันเลยค่ะ แล้ววันนี้โนอาก็ปลูกดอกไม้ให้พี่ผักชีเพิ่มด้วยค่ะ
優しいね。
เอ่อมีเพื่อนอยากเล่นกับโนอาค่ะ แต่ว่าโนอาเขาไม่เล่นกับใครอะค่ะ เหมือนแบบว่าเขาชอบเล่นคนเดียวค่ะ ก็เนี่ยเพื่อนๆก็ไปบอกเซนเซว่าเนี่ยโนอาไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนโนอาบอกว่าโนอาชอบเล่นคนเดียว
<laughs> そうなの？
<laughs> แม่แหม่มก็เลยแบบ อืม ตายแล้วทำไมโนอาชอบเล่นคนเดียว เพราะว่าเซนเซบอกมาแบบนั้นนะคะ บอกว่าโนอาไม่ยอมเล่นกับเพื่อนนะ มีเพื่อนอยากเล่นกับโนอาเยอะมาก เพราะว่า
หมาไม่ชอบเล่นกับเพื่อนนก
อืม ไปนั่งกินข้าวดีๆเร็วๆ
ご飯食べてほら。はい。
พี่จิอยู่ใต้โต๊ะนู่นค่ะ พี่จิสุดหล่อ
だってお利口さんしないと罰がついちゃうよ。いいの？
อืม
โนอาไม่ยอมเล่นกับเพื่อน
そ、だって全部、だって全部巻かないんでしょ？ご飯食べてほら。ご飯食べないとほら。
มีแต่เพื่อนบอกว่าโนอาแต่งแต่งตัวน่ารัก <laughs> โนอาโนอาเขาออกแบบชุดเองอะค่ะ
うん。
จับนู่นจับนี่มาใส่รวมกัน
ถ้าพ่อกับแม่ดูหนูจะเขียนบัตร
โนอาบอกว่าถ้าถ้าพ่อกับแม่ดุนะ
<laughs>
หนูจะให้กากบาท
หนูเขียนบัตรให้ไหม
มากินข้าวให้เรียบร้อยก่อนสิลูก
なんだだって全部ご飯食べないと罰だよ。いいの？
เออ เอาดีกว่าแม่เขียนบาสึให้คุณครูดีกว่าอากาศตอนนี้นะคะก็
また
กลางวันร้อนมาก ร้อนเหมือนเมืองไทยเลย ร้อนแต่ยังไม่ถึงกับเมืองไทยนะคะ แต่ก็ร้อน แต่ว่ากลางคืนบางวันก็มีสลับเย็นๆค่ะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ โหพ่อกินหายใจมั้งปะเนี่ย
うん。
ร้องไห้ตามพี่ผักชีเลย <laughs> คิดถึงพี่ผักชีเนาะ
僕やんさんはกินไม่ค่อยลง
พ่อแว่นบอกว่าพ่อก็ยังเศร้าอยู่ค่ะ กินไม่ค่อยลง แหม
หนูก็กินถ้าไม่มีผักชีหนูจะกินไม่หมด
รอคิดถึงพี่ผักชีเหรอลูก
ถ้าผักชีไม่มีหนูก็กินไม่หมด
แม่แหม่มจะเลี้ยงแมวตัวใหม่ไหมคะ ไม่เลี้ยงละค่ะ เพราะว่าทำใจไม่อยาก
พ่อหิวแล้วทำแล้วก็เสร็จก็ให้แม่นะ
ไม่อยากเสียใจอีกอะค่ะ
ทำแล้วก็เสร็จก็ให้แม่
จ้าโนอาพูดเก่งจังเลย พ่อเพื่อนบอกว่าขนาดพ่อกินไม่ลงนะเนี่ย
うん。
ノアちゃん。
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ คิดถึงพี่ผักชีมากเลย โนอะดาเมะ มากินข้าวให้เรียบร้อย
อ้าวทำไมต้องกินข้าวอ่ะ
กินยังไม่หมดเลยค่ะ
ノアちゃん、明日園長先生に怒られちゃうよ。ノアちゃんご飯食べましたか？わっって言ったら先生、
พี่จิรู้ค่ะว่าพี่ผักชีไม่อยู่เขาก็เหงาๆอะค่ะ
怒られていいの？
ช่วงสองสามวันแรกค่ะ
先生のお名前覚えた？ん？
覚えてない。
พ่อแว่นเขาบอกขนาดกินไม่ลงนะเนี่ย
覚えてないの？
โอ้โห ฝึบฝึบฝึบนี่ขนาดลดความอ้วนนะคะ พ่อกินเมลอนได้พ่อ
うん。
怖い怖い。
พ่อแว่นชอบกินทุเรียนค่ะ สงสารพ่อแว่นเนาะ กินไม่ค่อยลง <laughs> คิดถึงพี่ผักชีจนผอมเลย <laughs> ดู กินไม่ลงแต่หลับตาเคี้ยวใหญ่เลย
แม่ดูสิ
ไหนอะ นี่ค่ะ ดูตัวแสบเนี่ย ตัวแสบไปยืนอยู่ แอคชั่นอยู่ตรงนั้น มานี่สิลูก กินข้าวให้เรียบร้อย
แม่หนูกินกาแฟอยู่
เว้ย นู่นนู่นหนูไปนั่งที่ของหนูนู่น
อันนี้หนูอยู่เด่น
ตอนนี้พ่อแว่นตั้งใจ
นี
ตั้งใจลดน้ำห่นักนะคะ แม่แหม่มทำสลัดให้กินทุกเช้าทุกกลางวันเลยค่ะ
เราต้องล้างมือก่อน
うん。
น้องไม่กินเมลอนแม่กินเมลอนแล้วนะ รายการจะมาถ่ายเมื่อไหร่เร็วๆนี้ค่ะ รายการก็จะมาถ่าย ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
นี่แต่หนูกินอันนี้มาอยู่อ่ะ
うん、だってほら、ケンタロウ食べないの？
พ่อแว่นผอมลง
食べちゃうの？
ไม่ได้อ่ะ
わーん。
หวานใช่ไหม แคนตาลูปนะคะ
อันนี้เป็นของแม่ อันนี้เป็นของแม่นะ
แคนตาลูปเวลาจะทาน
แม่แม่ชอบเผ็ดเป็ดใช่ไหม
จะทานให้อร่อยนะ
ยี่ห้อนี้นะชื่ออิบาราคิง
ต้องขูดเม็ดออกมานะคะ ขูดเม็ดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็กรองเอาน้ำที่หวานๆอ่ะ มาใส่ในในในลูกแตงอย่างเงี้ย
อ่ะ
ไม่เป็นไร
ขึ้นไปขึ้นไปให้
แล้วก็ตากกินแบบนี้จะอร่อยที่สุดค่ะ
โอเคโอเคまだダメだね。
เมนูข้าวกล่องช่วงนี้ของพ่อแว่นเป็นสลัดอย่างเดียวเลยค่ะ ชอบบ้านหลังใหม่ของแม่แหม่มมากๆขอบคุณค่ะ
แม่หนูกินไม่หมดต้องทำไงอ่ะ
はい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 。食べてみる？食べないのなちゃんご飯。
<laughs>
อืมกินไม่หมด
เดี๋ยวถ่ายถ่ายแบบเร็วๆเนี้ยค่ะรายการ
ノアちゃん、さっきパパのチョコレート半分食べたわね。
เดี๋ยวแม่แหม่มจะไปเป็นพิธีกรรายการดูให้รู้นะคะ
食べてないよ。
<laughs>
うん、さっきノアちゃんパパのチョコレート持ってなかった？
食べてないよ。
พี่ผักชีเป็นโรคไตค่ะ เป็นโรคไตแล้วก็อายุมากแล้ว พี่ผักชีน่าจะอายุประมาณ สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่แต่อายุจริงๆอ่ะไม่ไม่ทราบเพราะว่าแม่แหม่มเจอพี่ผักชีแปดปีใช่ไหมแต่โอบาจังข้างบ้านบอกว่าเห็นพี่ผักชีก่อนหน้านี้แล้วสามปีแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ก่อนหน้านี้สามปีเนี่ยพี่ผักชีเขาอยู่ที่ไหนเท่าที่รู้ก็ก็
แม่หลับกินไม่หมดนะสิ
ค่ะเซนเซ เซนเซถ่ายรายการกับเซนเซฟูจิเซนเซค่ะ
แม่หลับกินไม่หมด
แต่ไม่หมดไม่เป็นไรลูกไม่หมดวางไว้ค่ะหนูอิ่มแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ว่าอิ่มแล้วแต่แม่เก็บไว้ตู้เย็นนะ
อิ่มแล้วหนูจะ อ่านั้นนั้นหน่อยบายบายคุณลุงคุณป้าก่อน
บ๊ายบาย
ทีนี้
สวัสดีแบบไทยแบบยังไงคะ
โนจัง
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ทีมีอะไรอยู่บ้านนอกกับเย็นนะอากาศ
ไม่หมดแต่แม่เก็บในตู้เย็นให้นะ
ใช่จ้ะแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยไม่เปิดแอร์ก็อยู่ต่างจังหวัดเย็นนะไม่ร้อนค่ะ
อืม
มันเป็นแคนตาลูปใช่ไหม ยี่ห้อของจังหวัดอิบาราคิค่ะหวานมาก อิบาราคิคิง
ก็ ได้นกด้วยนะพอพอเก๊กเหรอ ที่ที่
<laughs> แล้วก็ที่นี่มีนก
ภาษาญี่ปุ่นอ่ะอันนี้เรียกยูกุอิสอะไรนะ
อ๋อ
ไม่รู้
ที่นี่นะคะมีนกป่าหลายชนิดมากแล้วเสียงเพราะมากๆเลยค่ะ
อืม ウグイスホトトギス。
โนอาพูดเนยได้หรือยังได้แล้วค่ะ <laughs> พูดเนยได้แล้วค่ะ
あ、じゃあまたパタマスク見に行ったね。
เพราะแว่นยังไม่หยุดขนาดกินไม่ลง <laughs> ปู่ย่ามาเที่ยวบ้านใหม่ทั้งสองท่านแล้วค่ะพ่อแม่พ่อแว่นก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาอีกช่วงหน้าร้อนค่ะ เนย โรยเกลือค่ะเนยโรยเกลือ <laughs> พูดได้ค่ะแต่ช้านิดนึง กุหลาบที่แม่แหม่มปลูกมีทั้งหมดกี่พันเอ่อมากกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสายพันธุ์ค่ะ <laughs> พี่จีอยู่นี่ค่ะพี่จีอยู่ใต้โต๊ะพี่จีครับพี่จีครับเนี่ยนอนอยู่เนี่ย โหพ่อพ่อแว่นเขาดื่มด่ำกับความอร่อย พ่อแว่นหน้าฟิน
อืม หิวอ่ะนะ
<laughs> ฮะ
กินไม่ลง
โอเคนั้นนั้นนั้นบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าสวัสดีเพื่อนเพื่อน
ごちそうさまでした。สวัสดีครับ
พ่อแว่นจะไปแล้วค่ะแล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแม่แหม่มก็จะนั่ง นั่งกินข้าวแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้ารายการดูให้รู้ on air วันไหนนะคะที่เป็นคลิปของแม่แหม่มเดี๋ยวแม่แหม่มจะแจ้งข่าวนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่แหม่มจะแจ้งข่าวเนาะโนอาจ๋า นี่ค่ะโนอาเขาเปิดการ์ตูนเองได้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวนี้ทีวีอ่ะ มันใช้คำสั่งเสียงได้อะค่ะโนอาก็พูดกับทีวีเลยนะแล้วทีวีก็เปลี่ยนเปลี่ยนเองอะไรอย่างเงี้ย นั้นไปก่อนนะคะ
こっち見てるんじゃない。
อะไรนะ
こっち見てるんじゃない。
โนอาหัวเราะตลกอ่ะเมียบายบายดีๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะขอตัวทานข้าวบ้างแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวนานๆจะมาไลฟ์สดคุยกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ